ครับ สวัสดีนะครับ
เชิญเลยครับ
ก็ เมื่อวานนี้ก็มีแถลงนโยบายนะครับของรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานคือคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลนะครับก็ มีประกาศแนวทางการทำงานในช่วง 4 เดือนข้างหน้านะครับหลักๆจะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับก็อย่างแรกคือมีเป้าหมายที่จะเร่งผลักดันโครงการ Solar Roof ภาคประชาชน 1,500 เมกนะครับ ซึ่งจะครอบคลุม 300 ชุมชนแล้วก็ 15,000 ครัวเรือนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสนับสนุนการปล่อย เป้าหมายนะครับตัว Net Zero ภายในปี 2050 นะครับ 2 ก็คือจะมีการวางแผนสนับสนุนโครงการ Direct PPA นะครับก็คือ เป็นกฎที่ทำให้ผู้ผลิตไฟฟ้ากับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถซื้อขายกันโดยตรงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองเป้ากำลังการผลิตไว้ 2,000 เมกะวัตต์เพื่อ ซื้อขายไฟฟ้าสะอาดนะครับระหว่างผู้ผลิตแล้วก็ผู้ใช้ซึ่งจะรองรับอุตสาหกรรม Data Center ในอนาคตนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็เห็น Data Center Demand เนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะที่จะมาก่อสร้างทำ Data Center อะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันกินไฟเยอะนะครับ 3 คือจะเร่งทำตัวแผน PDP ฉบับปรับปรุงนะครับก็คือปรับปรุงจากตัวร่างของปี 2024 นะครับให้เสร็จภายใน 4 เดือนนะครับ ซึ่งก็ถ้านับจากวันนี้ก็น่าจะเสร็จช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเรามองว่าตรงนี้จะปลดล็อก 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกคือพวกโครงการประมูลกำลังการผลิตใหม่ๆเนี่ยที่ติดค้างอยู่มันก็จะปลดล็อกนะครับก็จะมี Catalyst ให้กับกลุ่มมากขึ้นในแง่ของกำลังการผลิตใหม่นะครับ 2 ก็คือ จะได้เห็นว่าการสนับสนุนพวก mix ของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปทางไหนนะครับก็ ความจริงมันก็คงไปทาง renewable แหละนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีประเด็นเรื่องว่า ไอ้พวกโรงไฟฟ้าที่จะหมดอายุหรือหมดอายุ ในอนาคตเนี่ยจะทำยังไงกับมันนะครับจะให้ต่อPPA ไหมหรือว่าก็จะปล่อยหมดไปเลยแล้วอาจจะสร้างโรงใหม่ขึ้นมาทดแทนอะไรแบบนี้นะครับ 3 คือพวกงบประมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสายส่งของ การไฟฟ้าเนี่ยก็คิดว่ามันก็น่าจะเดินหน้าต่อได้นะครับก็จะทำให้ขยาย capacity ของสายส่งด้วยเพื่อที่จะมาสอดคล้องกับ พวกกำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยเรามองว่าข่าวนี้ก็น่าเป็นบวกต่อกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนออกมานะครับแต่ว่าตัวแผน PDP นั้นมันก็ถูกชะลอมาตั้งแต่ปี 2024 เนาะซึ่ง สาเหตุก็มาจาก เพราะว่าการเปลี่ยน คนเปลี่ยนทีมทำงานอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ทางด้านการเมืองเราก็มีการเปลี่ยน รัฐบาลมา หลายรอบนะครับซึ่งถ้าผลักดันแผน PDP ออกมาได้นะครับอันนี้ก็มองเป็นบวกเพราะว่ามันจะทำให้พวกโครงการต่างๆเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อได้นะครับ ส่วนเรื่องโครงการโซล่าประชาชน 1,500 เมกตรงนี้ก็ ถ้า มองมาที่หุ้นก็อาจจะดูเป็นบวกต่อกันกุลนะครับเพราะว่าน่าจะได้รับผลบวกต่อแบบการขายแล้วก็การติดตั้ง Solar Roof ซึ่งเป็น business หนึ่งของเขานะครับ ส่วนตัว Direct PPA นะครับตรงนี้ความจริงมองเป็นบวกต่อกลุ่มนะครับแต่ว่าตัวที่คิดว่าอาจจะมีโอกาสมากหน่อยก็จะเป็น GULF กับ BGRIM นะครับซึ่งเป็นตัวที่
อืม
มีการลงทุนใน Data Center อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็พูดมาตลอดอยู่แล้วว่าคือถ้ามี Data Center ขึ้นมาเนี่ยการที่สร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ขายไฟฟ้าตรงเข้าไปที่ Data Center เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งใน option ไม่ใช่ option ด้วยซ้ำคือเป็นหนึ่งในแผนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันติดแค่เรื่อง Direct PPA นี่แหละที่ กฎหมายของทางภาครัฐเนี่ยมันต้อง support ก่อนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่า
อืม
มันต้องขายเข้า grid ให้กับการไฟฟ้านะครับ ก็ โดยรวมก็ มองเป็นบวกต่อกลุ่มนะครับซึ่งหุ้นเด่นของเราในกลุ่มก็จะมี3ตัวก็เป็น GULF GPSC BGRIM นะครับเพราะเป็นตัวที่ยังมี growth แต่ว่าสำหรับ Q4 นะครับในQuarterly Pick เนี่ยเราจะเลือกเป็น BGRIM เพราะว่ามี Catalyst มากที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่ laggard นะครับ
อืม ถ้าดูครับทันต้องบอกว่า มันก็ดูเหมือนบางนโยบายมีโอกาสทัน4เดือนนะ คือบางนโยบายแบบไม่ต้องอาจจะไม่ต้องใช้เวลา transform ปฏิรูปอะไรมากมายเพราะว่าบางทีมันก็เริ่มนับหนึ่งมาพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลุ้นได้นะครับผมแตะนิดนึงนะครับทันเอาเรื่องแรกก่อนโซล่าชุมชนเนี่ย นะครับ คือโอเคถึงแม้ว่าตอนนี้ headline ออกมาแล้วนะเราอาจจะยังไม่ได้มีรายละเอียดไส้ในนะเพราะเห็นแบบบางสื่อเขาก็พูดว่าเอ้ยอาจจะเอามาลดหย่อนภาษีได้อันนี้บอกก่อนยังไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าเฮ้ย รณรงค์เรื่องของแผงโซล่านะครับแล้วก็อาจจะสามารถเอามาลดภาษีได้อันนี้บอกก่อนยังไม่ official นะแต่ก็ต้องดูนะว่าใครจะได้ประโยชน์สำหรับในธุรกิจนี้นะครับซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ก็จะมีกันกุลนะแต่ว่าถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยจริงๆแล้ว Com7 เนี่ยนะครับเขาเคยเหมือนกับเคยพูดนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเขาเคยพูดว่าเหมือนแต่จริงๆรายได้มันอาจจะยังไม่เยอะนะผมว่าไม่แน่ใจว่าเป็นหลักล้านหลักสิบหรือเปล่านะแต่ว่า เดี๋ยวลองตามให้นะว่ามันมีพอดีคนถามว่าอยากรู้ว่าไอ้เรื่องของโซล่าเนี่ยไอ้แผงโซล่าเนี่ย นอกเหนือจากตัวกันกุลเนี่ยมันมีตัวไหนที่มันอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไหมแต่ผมเข้าใจว่ายังไงสเกลมันค่อนข้างที่มันจะเล็กนะเมื่อเทียบกับมือถือของเขานะนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองครับทัน ประเด็นเรื่องค่าไฟเนี่ยคือผมว่าเขาก็แตะแบบไม่ได้ตรงๆเนาะอ้อมๆแต่อาจจะมองในแง่ดีคือ เฮ้ยถ้าเป็นรัฐบาลชุดก่อนบอกเลยว่าโอ้แบบนี้แบบนี้จะกดแบบนี้ แต่อันนี้มองอีกมุมนึงก็อาจจะเหมือนเป็นสิ่งที่เคยทันเคยพูดไปนะว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่ได้เหมือนแบบโอ้ต้องแบบกดค่าไฟแบบเป็น priority หลักอ่ะเพราะมันก็ต้องดูส่วนผสมของต้นทุนของโรงไฟฟ้าด้วยแบบนี้ท่านมองประเด็นนี้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าหุ้นโรงไฟฟ้าหลายตัวรอประเด็นนี้อยู่นะ
คือเรื่องค่าไฟผมว่าไม่ว่าจะเอาใครขึ้นมานะครับ ทุกคนต้องพูดว่าเราจะลดค่าไฟอยู่แล้วถูกไหม เพราะว่า
ไม่มีใครบอกว่ารัฐมนตรีจะเพิ่มค่าไฟหรอกในถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ใช่ ไม่มีใครบอกอยู่แล้วว่าเราจะเพิ่มค่าไฟคือทุกคนต้องลด
อ่ะ อืม
อา ซึ่ง ผมว่าถามว่าน่ากลัวไหมก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่า
อืม
คือค่าไฟมันต้องลงอยู่แล้ว นะครับถึงแม้ว่าทางภาครัฐจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ตามยังไงมันก็ลง
อืม อืม
อันนี้ข้อที่1ข้อที่2คือการลงของค่าไฟเนี่ยคือณปัจจุบันต้นทุนมันอยู่ในขาลง นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงค่าไฟก็ลงแต่การลงมันก็มีลงเร็วกว่าต้นทุนกับลงช้ากว่าต้นทุน
อืม
ซึ่งผมมองว่ามันจะเป็นลงช้ากว่าต้นทุนมากกว่า
อืม
เพราะว่า ณตอนนี้ทางกฟผก็มีหนี้อยู่ 80,000 ล้านที่เกิดจากการตรึงค่าไฟไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆกับว่าก่อนหน้านี้เราได้ประโยชน์ไปแล้วตอนนี้เราก็ต้องมาใช้คืนประโยชน์ตรงนั้นค่าไฟมันก็อาจจะลงช้ากว่าสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับแต่ถามว่าความน่ากลัวเมื่อเทียบกับ2-3ปีที่แล้วจะขนาดนั้นไหมผมคิดว่าไม่นะครับคงไม่ได้แบบ
อืม อืมเห็นด้วยนะ
ทาง กกพสมมุติประกาศค่าไฟออกมาค่าหนึ่งแล้ว วัน2วันสุดท้ายทางรัฐบาลมากดไปอีก10-20ตังค์เงี้ยผมว่า
อืม
ไม่น่าจะเห็นภาพนั้นแล้วครับ
ครับซึ่งรัฐบาลนี้อยู่ไทม์ไลน์4เดือนพอดีเลยเนาะเพราะค่าไฟก็ปรับคล้ายๆกันเนาะปีหนึ่ง3รอบรอบละก็คือรอบ4เดือนพอดีกันเลยเพราะฉะนั้นรอบนี้รัฐบาลชุดนี้ก็จะมีรัฐมนตรีท่านนี้ก็จะมีคอมเมนต์มีการ approve รอบหนึ่งนะครับส่วนรอบถัดไปเดี๋ยวไปดูว่ากันรัฐมนตรีพลังงานคนหน้าถามท่านนิดนึงจากตัวเลขและประสบการณ์ที่ท่านเห็นรอบนี้ที่บอกว่าเฮ้ยแก๊สมันเริ่มลงมา ซึ่งตัวเลขแก๊สเนี่ยเราเห็นรายสัปดาห์อยู่แล้วถูกไหม ตอนนี้ค่าไฟมันอยู่
ครับ
3.98 ถูกไหม ถามทันนิดนึงคือ ลงเนี่ยลงแน่นอนอยู่แล้วแต่ทันคิดว่าลงไปไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่กลุ่มโรงไฟฟ้า น่าจะโอเคละ
อืม คือมันก็มีได้หลายเลขนะครับแต่ผมว่าถ้าไม่ต่ำกว่าแบบ 3.8 อะ
อืม
คือถ้าสมมุติลงไป 3.8 Margin ก็ยังโอเคอยู่ นะครับ ก็คือลงไป
จริงๆว่า
10กว่าตังค์ตอนนี้มันอยู่ 3.94
อืม
ถ้าลงไป14ตังค์ ก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าแก๊สลงไปประมาณนั้นครับ
ก็ 3.8 อ๋อเขาอาจารย์กำลังจะบอกว่าแก๊สที่เป็นหน่วย MMBTU อ่ะมันลงมาเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วค่าไฟเนี่ยเราบอกก่อนเลยนะว่าที่เราเชียร์โรงไฟฟ้าเราไม่ได้บอกว่าค่าไฟจะ
ใช่
maintain แล้วจะขึ้นนะเราเชื่อว่ามันจะลงแต่เรากำลังจะบอกว่าถ้ามันลงจาก 3.94 แล้วถ้าคุณเห็น 3.9 แบบนี้นะกลุ่มโรงไฟฟ้านี่แนะนำซื้อเลยนะแล้วผมเชื่อว่าหลายๆ house มา strong buy คล้ายๆกัน 3.85 ก็อยากจะมองแบบบวกอ่อนๆอยู่นะแต่ถ้าต่ำกว่า 3.8 แล้วนี่กลางๆแล้วเพราะว่า ค่าแก๊สที่มันผ่านมาเนี่ยมันลงจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัวเลขมันจะไปจบตรงไหนนะครับอาจจะเป็น 3.9 ก็ได้ถ้า 3.9 นี่คือโรงไฟฟ้าก็อาจจะวิ่งต่อได้เลยนะ 3.85 ก็อาจจะกลางๆ3ต่ำกว่า 3.8 ก็อาจจะมีแรงขายลงมาหน่อยบ้างนะอันนี้เป็นแนวทางที่ให้ไว้นะครับอ่ะนี่คือคอมเมนต์คร่าวๆนะครับสำหรับในฝั่งของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับวันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ